แกงเขียวหวานไข่นัวๆนะคะ อยากให้เห็นว่าวิธีกินก็คือนี่ แบบนี้ อ่ะ นี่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  โอ้เจาะไข่ก่อนเจาะไข่ อืม เป็นไง เนี่ย นี่นะคะ นี่เห็ดออริจิ อืม นี่ผักนี่เพิ่มด้วยกระเจี๊ยบ เห็ดออริจิ โรย flaxseed ไปด้วยค่ะ สามลูก กินกับผักโขม ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด อร่อยมาก นัว หอมกลิ่นปลาร้านิดๆนะคะ ก็ไม่เผ็ดมาก รสชาติกลมกล่อม แล้วก็เครื่องแกงกะทิเราไปเคี่ยวก่อนนะจ๊ะ เครื่องเขียวหวาน อืม อืม ไข่เป็ดจ้า